มีที่มาที่ไปอย่างไรครับผมถึงได้เข้ามาทำธุรกิจในเรื่องของเวชสำอาง
จริงๆคือย้อนกลับไปเมื่อประมาณ4 ปีที่แล้วอะค่ะแล้วก็ นี้เนี่ยก็คืออยากได้สินค้าชิ้นหนึ่งคืออยากได้ของมากแต่ว่าที่บ้านก็บอกว่าเออให้เก็บเงินกันคนละครึ่งนะ
อือหือ อ๋อคุณแม่มีเงื่อนไขไว้อย่างนั้น
ใช่ค่ะก็คือว่าถ้าเก็บเงินได้ครบครึ่งหนึ่งท่านก็จะออกให้อีกครึ่งหนึ่ง
ครับ
แล้วเราก็จะได้ของที่เราอยากได้มาทีนี้เราก็คิดหาวิธีเนาะว่าจะทำยังไงให้ได้มาตอนนั้นก็คือเริ่มต้นขายของผ่านทาง Facebook อะค่ะ
อ๋อเริ่มต้นจาก Facebook ก่อนตอนแรกจุดเริ่มต้น
ใช่ค่ะจนวันหนึ่งเราเก็บเงินได้ตามจำนวนที่ต้องการละ
ครับ
แต่เรากลับไม่อยากได้ของชิ้นนั้นแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะอุตส่าห์เก็บเงินมาตั้งระยะหนึ่ง
เราก็รู้สึกว่า เงินก้อนเนี้ยเราอยากทำธุรกิจ
เป็นเงินตั้งต้นก่อนก้อนแรก
ใช่ค่ะอยากเป็นเจ้าของธุรกิจเพราะว่าเราอยากส่งต่อสิ่งดีๆที่เรารวบรวมไว้เนี่ยให้กับลูกค้าทั่วไปได้ทดลอง
ครับผมอายุ 19 ปีแต่เป็นเจ้าของแบรนด์นะฮะ
แต่ Lamoon Foam ของเราเนี่ยก็คือได้ถึง 3 ขั้นตอนในหนึ่งเดียวคือหนึ่งเลยก็คือ detoxification คือสามารถ detox สารตกค้างภายใน ผิวหน้าของเรา คือปัจจุโฟมตัวนี้ค่ะ จะสามารถดูดสิ่งเหล่านั้นออกมาในระหว่างที่คุณล้างหน้าได้
ครับผมขั้นตอน
ที่สองก็คือการ repair ค่ะ repair ผิวหน้า คือเราไม่จำเป็นจะต้องไปเข้าคอร์สอะค่ะ คือแค่เราเนี่ยสามารถ
อือฮึ
repair ตรงนั้นได้ คือหน้าเราก็จะแข็งแรงขึ้น
อ่า
พร้อมสู่การบำรุงค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ป้องกันการเกิดสิวใหม่ ก็คือการบำรุงรักษาก็คือ
อืม
ทดแทนการทา day cream night cream เซรั่มหรือว่า ส่วนผสมต่างๆอะค่ะที่เป็น whitening หรือว่าอะไรอื่นๆเนี่ยค่ะ
ครับไงบ้างวันนี้ได้มาร่วมงานกับทาง Lamoon Foam รู้สึกไงบ้างคะ
ก็วันนี้ดีใจค่ะที่ได้มายืนเป็นส่วนหนึ่งของงานละมุนโฟมนะคะ แล้วก็ได้มาอยู่ข้างๆน้องก็คือจะบอกว่าภูมิใจมากค่ะที่ได้มีน้องที่มีความสามารถแล้วก็เก่งขนาดนี้นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าภูมิใจในตัวน้องจริงๆเพราะว่าอายุ 19 แล้วก็มีความคิดและก็กล้าที่จะทำแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้องเป็นเด็กดีอะค่ะกล้าที่จะ
ครับ
ทำความฝันของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นสิ่งที่หายากมาก
ครับผมเคยมีปัญหาเรื่องสิวเรื่องแบบว่าปัญหาเกี่ยวกับบนใบหน้าบ้างหรือเปล่าเล่าสิ
โอ้ยมีบ่อยมากเลยค่ะคือ
มีเหรอ
จริงค่ะคือ
อุ้ยตายแล้วยังไงจ๊ะ
บอกว่าเรื่องสิวกับเรื่องผู้หญิงมันเป็นสิ่งที่คู่กันใช่ไหมคะคือไม่ว่าจะอยู่เป็นผู้หญิงวัยไหนก็ตามค่ะตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาก็จะมีเรื่อง อย่างขวัญจะเป็นคนที่ทำงานตลอดเวลาค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเวลาหลับเวลานอนเวลาพักผ่อนแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องอาหารค่ะ เพราะว่าเราอยู่
การรักษาสุขภาพผิวหน้ายังไงบ้างขวัญขำอะไรคะ ขำใน acting ของพี่เหรอ
น่ารัก
<laughs> เล่าให้ฟังนิดนึง
ก็คือส่วนใหญ่ขวัญก็จะดูแลตัวเองจากข้างในก่อนค่ะแล้วก็จะรับประทานอาหารดูเรื่องวิตามินดูว่าร่างกายเราขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดมีเวลาว่างขวัญก็จะไปทำทรีทเมนต์เหมือนที่น้องบอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีอีกในหนึ่งคือเอ๊ะทำไมเราทำทรีทเมนต์บ่อยๆแล้วเนี่ยทำไมหน้าเราถึงไม่เป๊ะขึ้นมาเลยอะไรอย่างงี้
อ่า ไม่เป๊ะขึ้นมาเลยแล้วก็ชี้มาทางนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่แบบไม่แบบว่าทำไมหน้าเราถึงไม่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาวันนี้ก็ได้เป็นอีกหนึ่งในความรู้ที่น้องบอกว่าเราอาจจะบำรุงดูแลผิวหน้าแล้วข้างในอาจจะมีสารตก
อ่า
ก็วันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ขวัญอาจจะลองเอาของน้อง Lamoon Foam อย่างเงี้ยก็ลองไปดูเอา
ครับผมนะครับเพิ่งจะได้มีความรู้เพิ่มเติมเหมือนกันนะครับหลังจากลองผิดลองถูกมานานเหลือเกินอยากรองนะครับว่า
ใช่ ค่ะ ใช่
Lamoon Foam ทำให้คุณจบขั้นตอนง่ายๆในเวลาสั้นๆทั้ง detox repair แล้วก็บำรุงเรียกได้ว่าหน้าใสกริ๊บกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยแกแล้วกันสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ